วันนี้แม่หมอก็มาที่ออฟฟิศนะคะทุกคน วันนี้ก็มาไลฟ์ที่สตูดิโอที่ออฟฟิศของสถาบันนะ ซึ่งห้องเขาจัดได้สวยมากเลยนะคะ ทั้งแสงสีเสียงอะฉากองค์ประกอบทุกอย่างนะคือเลิศเลยนะ ใครอยากดูตัวอย่างการไลฟ์ที่มันเป็นแบบมืออาชีพจริงๆอะต้องมาดูที่นี่เลยนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะเป็นเหมือนสถาบันด้วยนะคะ สอนการเล่น TikTok อะไรเงี้ยค่ะ ออฟฟิศคือสวยมากเลยนะคะ เป็นออฟฟิศของทาง TikTok จีนนะคะ ที่เป็นสถาบันของของทางประเทศจีนมาตั้งจริงๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบแม่หมอรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ได้มาไลฟ์ที่สตูดิโอที่นี่นะ ก็เก็บภาพความประทับใจไว้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ดูไลฟ์ของครูมิวครูออฟนะคะ ซึ่งตัวจริงครูอะน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นกันเองมาก ขอบคุณทางครูทั้งสองท่านเลยนะ ครูออฟครูมิวนะ ตัวจริงสวยน่ารักตรงปกนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ก็ครูก็ได้ช่วยอำนวยความสะดวกในระหว่างที่แม่หมอไลฟ์ไปด้วยนะคะ ออกมาได้ภาพสวยอย่างนี้จริงๆนะคะ ทุกคน โอ้โห คือน่ารักมากสุด